ให้ด้วยชีวิต มนุษย์ปกตินะครับจะชอบเป็นคนรับมากกว่าเป็นคนให้ มนุษย์มักจะชอบเป็นคนได้ มากกว่าเป็นคนเสีย ซีฟัตหนึ่งนิสัยหนึ่งของมนุษย์เนี่ยนะพี่น้อง ประกอบกับการโดนชัยฏอนหลอกด้วย เขาจะยิ่งไม่อยากให้ใหญ่เลย อัลลอฮ์ก็บอกนะครับว่าอัชชัยฏอนุยะอิดุกุมุลฟักร ชัยฏอนมันจะขู่เจ้าให้กลัวความจน แต่วันนี้พอในฐานะเป็นมุสลิม ผมไม่ใช่คนรวย พี่น้องก็ไม่ใช่คนรวย บางคนบ้านก็ยังเช่า แล้ววันนี้เวลาเราต้องให้อะพี่น้อง อัลฮัมดุลิลละห์ เราไปเจอกุรอานอายะหนึ่ง อัลลอฮ์บอกว่า คอนเซปต์มันนะครับ การให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ลันตะนาลุลบิรรฮัตตาตุนฟิกูมิมมาตุฮิบบูน นั่นคือการที่ท่านต้องให้สิ่งที่ท่านรักที่สุด ถามว่าวันนี้อะไรคือสิ่งที่เรารักพี่น้อง ไม่ใช่เงิน พี่น้องเคยโดนโจรเอาปืนจ่อหัวไหมครับ เคยโดนโจรขึ้นบ้านไหม เวลาโจรจ่อหัวท่านท่านพูดอะไร จะเอาอะไรเอาไปเลยขออย่างเดียวอย่า ฆ่าฉัน แสดงว่าสิ่งที่เรารักที่สุดมันคือชีวิตเรา แล้วการให้ที่ยิ่งใหญ่วันนี้พี่น้อง มันคือการมอบชีวิต ให้กับเจ้าของชีวิต ใครอะพี่น้องไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ และไม่ใช่ปู่ย่าอันนี้เป็นสาเหตุแต่เจ้าของจริงๆพี่น้องคืออัลลอฮ์ เราเกิดมาห้าสิบหกสิบปีเนี่ยพี่น้องครับ เคยถามตัวเองไหมว่า ฉันให้อะไรกับอัลลอฮ์บ้าง สิบห้านาทีผมพูดใช่ไหมเบซูนะ บางคนบอกอัลลอฮ์อาจารย์มันมาจากใต้พูดสิบห้านาที บอกไม่เป็นไรฮัสซันบันนาพูดห้านาทีเขย่าอียิปต์ทั้งประเทศ ขออัลลอฮ์ให้เป็นนูรแก่ท่าน เลยบอกว่า คนที่แสดงออกถึงการให้ ด้วยกับการกระทำยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นคือซอฮาบะห์ ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ท่าน ซอฮาบะห์เขาแสดงออกให้เราเห็นพี่น้องครับ ซอฮาบะห์สิ่งที่เขารักมาก แต่เวลาเขารู้จักอัลลอฮ์ เขารู้จักอิสลาม สิ่งที่เขารักยังไงเขามอบได้หมดเลยถ้าลิลลาฮิตะอาลา